ไปต่อกันที่อำเภอหนองกุงศรีบ้างนะคะ วิทยาลัยการอาชีพหนองกุงศรีมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2555
เมื่อช่วงเช้าวันที่ 6 มีนาคม 2556 วิทยาลัยการอาชีพหนองกุงศรี จัดพิธีมอบใบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2555 โดยได้รับเกียรติจากนายสิริศักดิ์ ภิญโญพานุวัฒน์ นายอำเภอหนองกุงศรีเป็นประธานในพิธี นายสมพงษ์แสนบุตร ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพหนองกุงศรีกล่าวรายงานว่า ปีการศึกษา 2555 มีนักเรียนนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาทั้งสิ้น 282 คน แบ่งออกเป็นนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพจำนวน 100 คน นักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงจำนวน 84 คน และนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ระบบเทียบโอนประสบการณ์วิชาชีพจำนวน 20 คนวิทยาลัยการอาชีพหนองกุงศรีมีความภูมิใจและชื่นชมยินดีกับนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษา จึงได้จัดพิธีมอบประกาศนียบัตรขึ้น เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาเกิดความภาคภูมิใจในตนเอง เกิดความรักความภาคภูมิใจในครูอาจารย์และสถานศึกษา พร้อมทั้งเป็นการกระตุ้นให้ผู้กำลังศึกษาเกิดความมานะพยายาม ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน เสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ให้ผู้ปกครองได้รับทราบและภาคภูมิใจในความสำเร็จของบุตรหลานโอกาสนี้นายสิริศักดิ์ ภิญโญพานุวัฒน์ นายอำเภอหนองกุงศรี ประธานในพิธี ยังได้กล่าวให้โอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาอีกด้วย